สวยจังค่ะ เปิดคลิปด้วยกอนี้เลยจ้ะ ดู โอ้โห โอ้ อันนี้ทำไมมันกรอบอย่างนี้เนาะ ดูค่ะ หักทิ้งหมดเลย พยายามเก็บไปให้หมดค่ะ อันนี้ต้องใส่ เออรถที่ตัดไม้อะค่ะ เหยียบ แบบนี้ไป วันนี้พามาเข้าป่า เอ่อ ที่พี่ๆเขาตัดไม้ค่ะวันนี้ ก็จะได้ยินเสียงตัดไม้ไปด้วยเนาะ อากาศก็จะร้อนนิดนึง นี่ค่ะทุกคนดู เยอะมากค่ะ แต่ว่าเจ๊ขออนุญาตคัดเอานะคะ ต้องคัดเอานะคะ ไม่ใช่ว่าแบบโหอันเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บไปหมดอะไรเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าเก็บไปกินเราก็เลือกนิดหนึ่ง เอาที่ดอกใหญ่หน่อยหนึ่งเสียงบูทกับเสียงแจ็คเก็ตดังมาก โอ้ดู นี่ เห็ดมันแซมค่ะทุกคน ถ้าหยิบเป็นกอใหญ่มานะ แย่เลยค่ะ เกือบหลอดสายตาไปได้อุ้ย ดอกหลุดเอาในใจก็คิดอยากจะไป <laughs> กลับไปป่าเมื่อวานเหมือนกันค่ะ ก็ป่านั้นก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเงียบเกิน ป่านั้นเงียบเกินค่ะ เข้าไปแล้วก็จะเหงา ต้องมีเพื่อนเข้าไปค่ะ เจ๊ก็ทำค่ะ <laughs> ลืมไปว่าตัวเองก็ทำงาน <laughs> ลืมไป เออ ลืมไปว่าตัวเองทำงานเหมือนกัน แต่คือเราทำงานไม่ตรง เวลาไม่ตรงกันนะคะ เนาะ เดี๋ยวจะลองปีนเขาไปดูว่า บนเขานู่นนะคะ ทุกคนดูสวยมาก สังเกต วันนี้ เก็บอยู่ห่างๆเขานั่นแหละ ไม่งั้นเสียงจะดังเกิน โอ้โห กิ่งไม้ทับถมหมดเลยค่ะทุกคน เขาหลุดออกง่ายง่าย พยายามจะไม่เอารากไปนะคะ เนี่ยทุกคนดูเห็ดแซมอะเยอะมากเลยค่ะ เก็บทีละดอกไป เก็บมาก็ต้อง แผ่ดูอีกนะคะ ว่ามีแซมไปไหม ทำไมตรงนี้เห็ดแซมเยอะจัง โอ้โห ดูตรงนี้ค่ะทุกคน โหดู ตรงนี้มันเล็กยังเก็บไม่ได้นะคะ เก็บไปได้อยู่แต่ว่ามัน ทำความสะอาดยากค่ะ โอ้โห ดึงออก โอ้โห เขาจมอยู่ในหลุมนู่นนะคะทุกคน อะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้เก็บยากมากเลย ตัดสินใจไม่เก็บดีกว่ามั้งนี่ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ขออนุญาต ขยุ่มขึ้นมาก่อนนะคะทุกคน ขอประทานอภัยโทษค่ะ โหดู ขยุ่มแบบนี้ก็พยายามเก็บขึ้นมาให้หมดนั่นแหละ แต่ว่า มันคงเก็บไม่หมด ช้อนก็ไม่ได้นะคะ มัน เขาเรียกอะไรอะ ช้อนขึ้นมาก็ไม่ได้มันทีเกิน แบ่งเก็บค่ะ ตรงนี้ได้ปะ โห สุดเลยค่ะทุกคน อันนี้ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าจมอยู่ในดินเลย ไม่งั้นทำกับข้าวมา โอ้โห แบบดินน่าจะอยู่ข้างล่างเยอะอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อึ๊บ โอ้โหไม่ได้ขาไปเลยค่ะ เก็บยากมากเลยค่ะตรงนี้ไม่เก็บ พยายามเอาขาไปด้วย อึ๊บอึ๊บ นี่ โอ้อันนี้สวยอยู่ โอ้โหทำยังไงคะนั่นอ่ะ นะคะเต็มเลย โอ้สวยมาก ตรงนี้รู้สึกว่า จะโดนหมูเขา เขามาดุด ดุนดุนเอาเอาดินขึ้นนะคะเขาคุยอ่ะมาคุยเขี่ย เขาเขาน่าจะมาหาอะไรกินนะคะทุกคน โอ้โห เสียดายขา ได้ยินเสียง รถตัดไม้ตัดไม้ไหมคะทุกคน ได้ยินบ่จ๊ะ หักเลย หักเปราะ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 เลย ขาก็ยาวนะคะทุกคนแต่ว่าดึงยากมากเลย อันนี้ได้ดอกเดียว ไปดอกเดียวค่ะ โอ้โห สวยจ้า จริงก็เด็ดได้แล้วค่ะอย่างเงี้ย เด็ดเห็ดออกมา เด็ดเห็ดจะออกมาจากกอ เจ๊ก็ไปนั่งทำเห็ดจริงๆนะคะที่ที่บ้านนะคะทุกคน ทำเห็ดให้ดู ทำความสะอาดเห็ดแล้วแต่ว่าต้มก็ ไม่ได้แบบว่าต้มตั้งแต่แรกให้ดูเนาะ โอ้ยทุกคน โอ้ยนู่น นู่นค่ะทุกคนเยอะมาก นู่นค่ะไปค่ะ เปลี่ยนทางค่ะ โอ้โหดูค่ะทุกคน อันนี้คัดเอาอีกแล้วค่ะมีแต่ไซส์ต้องคัดเนาะ ไซส์ต้องคัดเอาจ้า เพราะว่าเขายังโตได้อีก เก็บเห็ดช้านะคะประณีตค่ะประณีต <laughs> ประณีตนะคะเจ๊อะ เป็นคนประณีตค่ะ สังเกตจากการเก็บเห็ดหรือว่าเป็นคนทำงานช้าไม่รู้นะ ประณีตกับทำงานช้ามันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ นำเสนอ เยอะค่ะแต่ว่าเก็บไม่ค่อยได้เนาะ เก็บไม่ค่อยได้ อูเจ๊อยากเข้าไป ทางที่เขาตัดป่ามากเลยแต่ว่าเสียงมันดัง โอ้ยอดอีกตามเคยจ้า สวยค่ะ เนี่ยโอ้โหทุกคนดูนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้สงสัยรากติดมาแน่นอนแน่ ถ้าป่าอย่างเงี้ยรากจะชอบติดมาค่ะ ที่มีมอสเขาจะดึงแบบ รากก็ติดมาเนาะ อึบอึบนี่อึบ เฮ้ยมีทากด้วย มีทากตัวเล็ก ถ้าเห็นตัวอย่างนี้จะไม่ค่อยกลัวนะ แต่ถ้าไอ <laughs> เวลาจับไปแล้วโดนนี่โอ้โหนะคะทุกคน ปีนี้เจ๊รู้สึกว่าตัวทากเขาน้อยนะ เพราะว่า สงสัยปีที่แล้วหนาวแรงแล้วเขาแบบเหมือนเขาเขาตายหมดอะทุกคน นี่ค่ะ เอาไว้แบบนี้จ้ะ ตอนนี้ต้องเก็บเห็ดแข่งกับเห็ด ทุกคนเพราะว่าบานเร็วมาก แก่เร็ว แล้วเราก็จะ เก็บเห็ดนี้ได้นานมากนะคะทุกคน เพราะว่าที่เราทิ้งเอาไว้ดอกเล็กๆอะค่ะ เราไม่ได้เก็บไปเนาะ มันก็จะออกเรื่อยๆนะคะ อุ้ยนู่นอะข้างใน จะลุยไปไหมคะ คือกิ่งไม้เนี่ยเอาออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันใหญ่มาก กิ่งมันใหญ่เกิน หนัก นี่ โอ้ ค่ะ ได้อยู่จ้ะ ไปจ้า เนี่ยงวดที่แล้วที่เจ๊ทิ้งเอาไว้ มารอบนี้เก็บได้เลยจ้ะ คัดไปเหมือนเดิมจ้ะ อุ้ย เอ๊ะ ได้ยินเหมือนเสียงหมา สงสัยอีกฟากหนึ่ง นายพรานมาแล้วค่ะ แต่ฟากนี้มาไม่ได้ <laughs> รู้สึกเซฟเหมือนกันนะคะทุกคน มาที่ป่า ที่เขาตัดป่าน่ะ อืม เพราะว่า นายพรานเขาไม่เข้าอะค่ะ พอเข้ามาก็ไม่ได้สัตว์อยู่ดี เพราะว่าเครื่องเสียงมันดังเนาะ เครื่องเสียงรถมันดัง สัตว์ป่านี้เบิด ดอกสวย สวยงามมาก โอ๊ย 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 ตะกร้าเกือบคว่ำ โอ้ เนี่ย ทุกคนดูราก ดูราก โอ้โห สวยมาก เก็บยากเหมือนกันเนาะป่าบลูเบอรี่เนี่ย โอ้ มีเพื่อนๆถามอยู่ว่าต้นแบบนี้คือต้นบลูเบอรี่นะคะ นี่บลูเบอรี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ผลไม้ ผลไม้ป่าเงินล้านเงินแสน แล้วแต่คนเก็บได้เลยค่ะ มีเวลาไปเก็บก็ ให้เงินเยอะนะคะทุกคน ขนาดเจ๊เจ๊ยังเคยไปเก็บเลยค่ะ เห็ดป่าบลูเบอรี่มันสวยมากนะ ต้นนะ ต้นมีแต่สวยๆ อุ๊บ มันมองไม่ค่อยชัดแค่นั้นแหละ มองยาก หายากค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร หาไปเรื่อยๆจ้ะ อึ๊บ นี่ เงียบฟังเสียงเขาตัดไม้ค่ะ เพลินดี <laughs> เพลินดี เจ้นะเพลินนะคะ แต่ท่านผู้ชมไม่รู้เพลินหรือเปล่า ฟังระบบเขาทำงาน <laughs> ไปครึ่งตะกร้าแล้วค่ะทุกคนดู ตะกร้านี่เยอะเหมือนกันนะ นี่ ดอกแบบนี้เอาไปตากสวยค่ะ ดังปึ๊ดๆเลย นี่ สวย โอ้ทุกคน ไม่รู้จะเริ่มเก็บทางไหนก่อนเลย อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่เห็ดหน้าเหมือนนะคะทุกคน เห็ดดำนะ แต่ว่ายังเล็กอยู่เจ๊ก็เลยไม่ได้เก็บไป คัดเอา โอ้งวดนี้เก็บกลุ่มนี้ได้ค่ะ ดีใจจัง ป่านี้ใช้เวลาสามอาทิตย์เลยนะ กว่าจะโตจากไซส์นั้นเนาะ เอาเขาพากันขับรถออกไปกินข้าวแล้วมั้งทุกคน เขาคงจะเห็นรถเจ๊แหละอ๋อรถวอลโว่นั่นออกไปแล้ว แสดงว่าเราจะเข้าป่านั้นได้แล้วค่ะทุกคน แต่ก็ถ้าเข้าป่านั้น ไปเขาคงไปกินข้าวเดี๋ยวเขาก็ต้องมา สวยมากค่ะ มีเสียงคนคุยกัน อยู่ไกลเลยค่ะ โอ้แบบนี้เก็บไว้ค่ะไม่เก็บไปนะจ๊ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อย่างนี้แบบ เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เก็บขายเนาะโอ้โหเก็บกันมันเลยอะ เก็บกันมันเลยเนาะแบบนี้เนาะ เป็นโกโก้แบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้เจ๊จะไม่เอาไปนะคะ สวย สวยมากจ้ะ โอ้โห ไม่อยากดึงขึ้นมาทั้งกอค่ะอยากจะเก็บกอเขาไว้ที่นี่ นู่นค่ะทุกคนยังเล็กอยู่เลย นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นะคะได้แบบ เนี่ยตะกร้านี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเจ๊ก็คงจะเดินไปเก็บไปนี่แหละค่ะก็จะได้เต็มตะกร้าอยู่แล้ว นะคะ เดินไปก็เก็บไป นะจ๊ะ นี่ เนี่ยแบบนี้ค่ะเดินไปก็เก็บไปขยุ้มขยิมไปทีละนิดละหน่อยเดี๋ยวมันก็เต็ม ตะกร้าเองค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะยังมีอยู่เยอะเลยค่ะ